คันนี้นี่สามารถพับเบาะได้นะอันนี้คือสามารถพับแบบ หกสิบ สี่สิบ ได้เลยนะคะอันนี้พับให้ข้างหนึ่งหรือจะพับหมดก็ได้นะคะโอ้โหนี่ไงครับผมมียางอะไหล่ดีไซน์ใหม่มาทำไมมันมาอยู่ตรงนี้ <laughs> ปกติมันจะอยู่ด้านล่างนะคะเออเดี๋ยวเขาใส่ให้นะคันนี้เป็นเครื่องเบนซินนะปี สองพันสิบสามจุดสิบสี่ คันนี้ราคาหน้าร้านเราขายอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะแต่ว่าวันนี้ค่ะใครที่รับชมคลิปนี้อยู่นะคะจองมาในคลิปนี้นะคะรับส่วนลดทันที ห้าหมื่น บาทอันนี้จะเป็นช่วยดาวก็ได้นะคะคันนี้ก็ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นค่ะประหยัดไปอีกโอ้โหได้ทั้ง วันนี้เน้นมีรถมาแนะนำนะคะผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นค่ะคันนี้เลยนะคะ Chevrolet captiva นะคะรุ่นนี้ สองจุดสี่ แอล ที แซด ปี สองพันสิบสามจุดสิบสี่ นะคันนี้สวยมากนะคะเป็นรถครอบครัวแต่ผ่อนโคตรของโคตรถูกนะคันนี้มีอะไรบ้างนะคะมาชมรอบๆคันนะคะไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะไฟตัดหมอกให้พร้อมเรียบร้อยนะคะนี่ไงโลโก้นี่โลโก้ Captiva โลโก้เชฟโรเลตนะคะมีคาร์บอน Kevlar ด้วยโอ้โหสวยมากๆเลยนะอ่ะมาดูรอบๆคันกันเลยค่ะสำหรับ ล้อนะคะนี่เป็นล้อเดิมนะคะคันนี้ก็สวยนะนี่สีนี้สวยมาก กระจกมองข้างนะคะพร้อมกับไฟเลี้ยวตีกับไฟเลี้ยวนะคะแล้วก็มีเบ้าจับมือนะเบ้ามือจับประตูโครเมียมด้านบนมีแหลกหลังคาให้เรียบร้อยคิ้วกันศาสตร์ประตูพร้อมใช้งานเลยนะคะอ่ะมาดูด้านหลังค่ะด้านหลังมีอะไรบ้างนะคะนี่มีกันมีเซ็นเซอร์กะระยะนะคะนี่เดี๋ยวเปิดเปิดดูดีกว่าว่ามันเป็นยังไงด้านหลัง โอ้โหนี่ไงครับผมมียางอะไหล่ดีไซน์ใหม่มาทำไมมันมาอยู่ตรงนี้ <laughs> ปกติมันจะอยู่ด้านล่างนะคะเออเดี๋ยวเขาใส่ให้นะอันนี้น่าจะทำเอาเอาออกมาทำความสะอาดนะคะมันจะเปื้อนฝุ่นนะคันนี้ รู้สึกว่าล้อเนี่ยยังไม่ได้ใช้งานนะแต่ว่าคือเอาออกมาทำความสะอาดนะคะอ่ะเดี๋ยวไปดูข้างในกันเลยค่ะข้างในนะคะนี่ โอ้คันนี้ก็มาพร้อมกับเบาะหนังสีดำนะคะนี่คอนโซลต่างๆนะคะนี่เป็นลายอู้สวยมากสวยจริงคันนี้ นี่เดี๋ยวจะสตาร์ทให้ดู เป็นไงล่ะเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่น กว่ากิโลเมตรนะคะคันนี้แอร์เย็นฉ่ำมากๆเลยเครื่องเสียงก็รองรับ ซี ดี เอ็ม พี สาม นะคะ ยู เอส บี ได้หมดเลยนะคะพวงมาลัย multifunction นะคะดูคอนโซลเขาโอ้โหเรียบหรูดูแพงมากๆเลยครับผมอ่ะมาดูด้านหลังค่ะนี่ห้องโดยสารด้านหลังโอ้กว้างมากเดี๋ยวนี้ลองขึ้นดูแล้วกันเนาะคันนี้นี่สามารถพับเบาะได้นะอันนี้คือสามารถพับแบบ หกสิบ สี่สิบ ได้เลยนะคะอันนี้พับให้ข้างหนึ่งหรือจะพับหมดก็ได้นะคะที่เก็บของเก็บของเยอะมากๆนี่ โอ้ ดีมากเลย เอส ยู วี ผ่อน สี่พัน โอ้โห โคตรถูก ไม่มีที่ไหนถูกกว่านี้อีกแล้ว หรือมี <laughs> ไม่รู้นะ อ่ะสำหรับคันนี้นะคะ Chevrolet captiva สองจุดสี่ แอล ที แซด คันนี้เป็นเครื่องเบนซินนะ ปี สองพันสิบสามจุดสิบสี่ คันนี้ราคาหน้าร้านเราขายอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แต่ว่าวันนี้ค่ะ ใครที่รับชมคลิปนี้อยู่นะคะ จองมาในคลิปนี้นะคะ รับส่วนลดทันที ห้าหมื่น บาท อันนี้จะเป็นช่วยดาวก็ได้นะคะ คันนี้ก็ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นค่ะ ประหยัดไปอีก โอ้โห ได้ทั้งได้ใช้ถึงทั้งครอบครัวนะคะ แล้วก็ประหยัดงบในการผ่อนด้วย ขอแนะนำคันนี้เลย ใครที่ดูอยู่ ใครที่ต้องการรถนะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ด้านล่าง หรือแอดไลน์มาพูดคุยสอบถามกันได้นะคะ อย่าลืมนะคะ รถสวยถูกใจไกลแค่ไหนก็คุ้มนะคะ เลือกคุณภาพ เลือกความคุ้มค่า เลือกที่นี่ค่ะ สามเหลี่ยมออโต้ขอนแก่นนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ